ครับ ผมผมมองว่าอย่างนี้อาจารย์เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยไส้ในของบัญชีแนบท้ายในส่วนที่จะเอาเอาเอาเงินกู้สี่แสนล้านบาทไปใช้เนี่ย
ครับ
มันมันมันวังเวงมากไม่มีรายละเอียดไม่มีดีเทลเลยแล้วแล้วทั้งสสสวก็อภิปรายกันในสภานะครับ
อืม ครับ
ผมก็อยากจะเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันต้องช่วยกันกระแทกกระทันให้มีรายละเอียดออกมารายงานกับสังคมและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นายกมีทีมที่ปรึกษาเยอะแยะไปหมด
อืม
ต้องให้ทีมที่ปรึกษาไม่ใช่ตั้งเอาไว้สวยๆเอาไว้เป็นไม้ประดับ
อืม
บารมีนายก
จริงครับ
ต้องให้ทำงานให้ทีมที่ปรึกษาเนี่ยอย่างบางทีมเนี่ยที่ที่ผมนึกขึ้นได้ตอนนี้คือว่าทีมที่มีคุณวีระธีรพัฒนานนท์ร่วมอยู่ด้วยเนี่ยมีอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์มีมี
อืมอืม
มีอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์เนี่ยทีมเนี่ยผมว่าต้องเอามาเอาเอามาเป็นเป็นเอ่อตัวคัดกรองโครงการ
ครับ
เอ่อที่สำคัญก่อนจะถึงมือนายกถึงจะเข้าเข้าไปในครม.ทีมของสภาพัฒน์เอ่อทีมที่บางคนเขาบอกว่าทีมทีมรวมปลัดกระทรวงเนี่ยผมว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเดี๋ยวเกรงว่ามันจะเป็นการลูบหน้าปะจมูกนะ
ครับ
ซูเอียกันไปซูเอียกันมาแล้วก็จะไม่ได้อะไรต้องเข้ามาที่ทีมที่ปรึกษานายกอีกทีมหนึ่งที่อาจารย์เทียนฉายเป็นเป็นประธานเนี่ย ต้องเหมือนกับว่าใครเสนอมาเนี่ยต้องเข้ามาเข้ามา defend โครงการกับทีมนี้ว่าตกลงเนี่ยคุณเอาตังไปเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไง
ครับ
result เค พี ไอ วัดตรงไหนอะไรต่อมีอะไรเพราะที่ผ่านมาไม่มีเลยไงอาจารย์ พอตังไปแล้วก็ยังไงอ่ะแล้วอมตุ๋ยกันไปแล้วแบบที่อาจารย์บอกไอติมอ่ะอ่ะฮะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วตรง
จริงเออแล้วชุดชุดอาจารย์วีระกับอาจารย์สมชายเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้หายไปเลยฮะ
ครับ เออก็นี่ไงตั้งแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าเอ่อท่านนายกมอบหมายอะไรบ้างแต่มันอยู่ภายใต้กรอบของสบคไงฮะอาจารย์
ครับ อืม ครับครับ
ศูนย์ปฏิบัติการโควิดเนี่ยนะฮะ
โควิดนะใต้ศูนย์โควิดครับ
เออ ครับแต่ก็ควรที่จะใช้กลไกตรงเนี้ยไหนๆก็ผมผมผมว่าท่านท่าน set up ขึ้นมาดีแล้วแต่ควรให้มันมีฟังก์ชันได้ทำหน้าที่เต็มๆแล้วโครงการเรื่องของการใช้เงินกู้สี่แสนล้านเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้โครงการโควิดด้วยเหมือนกันเพราะ
ครับ
พรกฉบับนี้คุณอ้างนี่ว่าเอ่อเรื่องเรื่องผลกระทบจากโควิดเนี่ยจึงต้องกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทมาอ่าฮะ
ใช่ครับ อืม
เออตรงนี้ <laughs> อาจารย์คิดยังไงเพราะดูแล้วน่าเป็นห่วงจริงๆถ้าถ้าคุณจะเอาไปเติมเงินให้คนไปเที่ยวในขณะที่เอ่ออย่างตอนเนี้ย บรรดาผู้ประกอบการที่ไปไปเช่าอยู่ตามศูนย์การค้าเนี่ยบางแห่งอยู่ใจกลางใจกลางกรุงเทพเลยเนี่ย ขายของไม่ได้ยอดขายเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะอยู่ต่อกันยังไงตรงเนี้ย
ครับ
ต้องเอามาเอามาขบคิดกันว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ยังไงจะดูแลคนเหล่านี้ยังไงแสดงว่ากำลังซื้อเนี่ยมันแห้งเหี่ยวเต็มทีแล้วอ่ะ
อืม
เออ
ถูกครับ
อ่าฮะครับ อ่าฮะ
ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงครับว่าจะกระตุ้นยังไง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่ อ่าฮะ
เพราะดูแล้วโจทย์มันเยอะครับแล้วก็คงจะอย่างที่บอกคือตอนนี้
ครับ
ศูนย์สบคเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มของ
อืม
อาจารย์วีระกับท่านสมชายอาจารย์
ครับ
เทียนฉายเทียนชัยเนี่ยครับเทียนฉายเนี่ย
เออ ครับอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์ครับ
เข้าไป อาจารย์เทียนฉายเข้าไปแล้วก็แถมยังมีกลุ่มปลัด
อืม
รองปลัดอะไรปลัดต่างๆที่เข้าไปเพื่อจะไปแก้เรื่องเราไม่ทิ้งกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า
อ่า ครับ เออ
เหมือนเหมือนกับว่าจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับหลังจากที่เราไม่ทิ้งกันเสร็จก็น่าจะจบมั้งนะแต่ทั้งหมดได้อยู่ภายใต้สบคถูกไหมครับครับ
ครับ อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสบค
ใช่ใช่
นะครับกับอ่าอ่ากรอบนโยบายอย่างเนี้ยมันก็เหมือนกับมันแยกกันพอสมควรนะครับพี่พี่บ๊วยครับ
อืม ครับ
นะเพราะว่าโดยโดยเขาเรียกว่าโดยอะไรเงื่อนไขหรือขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นคนรับภาระเรื่องกองทุนนี้คือสภาพัฒน์
อ่าฮะ อืมครับ
นะครับสภาพัฒน์จะเป็นคนเขาเรียกว่ากลั่นกรองอะไรต่างๆเลยและเสร็จแล้วครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เสนอไปที่อนุกรรมการกลั่นกรองแผนงานนะครับที่มี
อ่าฮะ อ่าเป็นประธาน ครับ ครับ
ทางเลขาสภาพัฒน์มั้งนะครับ
อืม อ่าฮะ
หรือรองเลขาสภาพัฒน์เนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการแล้วก็เสนอไปที่คณะกรรมการกลั่นกรองใหญ่ซึ่งมีเลขาสภาพัฒน์เป็นประธานกรรมการและค่อยเสนอไปที่ครม.ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ เออ ครับเออ
กับโควิดเนี่ยมันมันกับกับสบคเนี่ยมันคนละคนละเรื่องกันเลยนะครับเหมือนว่าเขาเดินขนานกันและไม่เกี่ยวเนื่องกันแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีกลุ่ม
เออ ครับ
ที่เป็นผู้ ทรงคุณวุฒิต่างๆที่อุตสาห์ตั้งขึ้นมาเนี่ยในกลุ่มนั้นเนี่ยแล้วก็มาดูอะไรให้ชัดเจนเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ เออ ครับ
คืออย่างน้อยๆไม่อย่างนั้นในโครงการนี้มันจะถูกเซตมาแต่ข้างล่างเลยครับพี่บ๊วย
เออ
นะฮะที่สภาที่สภา
ครับ
สภาพัฒน์ไป
อืม
จัดอบรมเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเสนอว่าโครงการต้องมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าโครงการที่ที่ไปเสนอเนี่ยจะต้องอะไรผ่าน
ครับ
ผ่าน การดำเนินการจากระดับล่างหมดเลยครับ
อ๋อครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับอบจอบตอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ คือดูเหมือนดีนะอาจารย์ดูเหมือนว่าอ้าวฟังเสียงจากประชาชนเอ่อที่ที่ประสบความเดือดร้อนอย่างแท้จริงแต่ลองย้อนกลับไปนะอาจารย์
ครับ ครับ
ประมาณตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้าเรื่อยมามุกเนี้ยมันเคยใช้ ตอนที่เอ่อคุณสมคิดเนี่ย
อืม
เข้ามาเป็นรองนายกใหม่ๆก็อัด
ครับ
งบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอาจารย์น่าจะมันได้ผลจริงเนี่ยฐานรากมันต้องแข็งแรงนะ
ครับ
ใส่เงินไปต้องเป็นแสนแสนล้านสองสามแสนล้านเนี่ยนะ แล้วทำไมมันยังมันยังเฉาอยู่อ่ะเออ
ใช่ อืม
แล้วยังจะทำอย่างนั้นอีกเหรอ
ครับ
วันนี้มันมีคนคนเขาก็เริ่มกลับไปว่าอ้าวมามุกเดิมอีกแล้วไม่มีมุกใหม่เลยอ่ะไอไอไอเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ฮะ
เตรียมเตรียมอัดเงินลงข้างล่างแล้วก็ไอ้บรรดาอบตเอ่ยอบจเอ่ยก็เตรียมเอ่อเปิดลิ้นชักเอาโครงการที่ที่คิดอยากจะทำแต่ไม่มีงบสนับสนุนเนี่ยเอากลับมาทำเพราะว่าตอนนี้เงินมาแล้วเงินกู้มาแล้วแล้วก็ตองการแบบว่าจะเอ่อให้มีการใช้จ่ายเบิกจ่ายกันด่วนอ่าก็โครงการก็พร้อมไงแต่ว่าไม่เคยมีการประเมินว่าอ้าวแล้วผลลัพธ์ความยั่งยืนอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม ครับ อื้ม ครับ อืมอืม
ยุทธศาสตร์ ที่ที่จะตอบสนองการใช้เงินก้อนนี้มันอยู่ตรงไหน
ถูกครับ อืม
นายกรัฐมนตรีย้ำไม่ไม่ใช่เหรออาจารย์เราได้ยินตลอดนะเอายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีการใช้เงินต้องคุ้มค่าผมไม่ยอมให้ใครมาคดโกงฉ้อฉลเงินงบประมาณแผ่นดินไปไปไปเข้าพกเข้าหอก
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นายกพูดแล้วเนี่ยนายกต้องกำกับไม่ให้มันเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าสงสัยว่าอาจจะมีการยักยอกอาจจะมีการฉ้อฉลไปเข้าพกเข้าห่อใคร
อืม ครับ
บางกลุ่มบางคนนะครับ
ครับ
<laughs> ตรงเนี้ย
แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ท่านนายกพูดอีกอันหนึ่งก็ชอบพูดกันจังเลยว่าให้ยึดแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ฮะ ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ผมเห็นสิ่งที่ทำไปเนี่ยสิ้นเปลืองทั้งนั้นเลยครับ
เออ ครับ
ไม่พอเพียงเลยอย่างน้อยๆสิ่งที่สิ่งที่พี่บ๊วยพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะโครงการต่างๆที่ชอบแจกเงินก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับมันเป็นความสิ้นเปลืองนะครับพี่บ๊วย
อืม ครับ ฮะ ครับ อ่าฮะ ครับเออ
เราไม่ทิ้งโทษเราไม่ทิ้งกันอันนั้นเป็นความชดเชยความเสียหายนั้นจำเป็นนะครับแต่ส่วนที่ไปแจกเช่นชิมช็อปใช้อย่างเงี้ย
ใช่ อืม ครับ เออ
นะชิมช็อปใช้ให้เป็นความสิ้นเปลืองมากๆเลย
ครับ เออ
นะเป็นอะไรที่ทำออกมาแล้วก็แบบแหมมาทำเป็นนู่นนี่มันมันไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ยยกตัวอย่างอย่างโครงการสี่แสนล้านเนี่ยครับพี่บ๊วย
ครับ เออ ครับ
แต่คนที่จะเป็นคนนำเสนอนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต share screen ให้พี่บ๊วยดูนะครับครับอ่า
เออ ครับ ครับเออ
เนี่ยครับ
อ่าฮะ
อ่าโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ share screen ใหม่นิดหนึ่งโทษที
อ๋อ ครับครับ เออ นี่กระบวนการในการนำเสนอโครงการเพื่อขอรับเงิน
ครับ อ่า ใช่ครับเนี่ยครับ
นะฮะ
เนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างโครงการทางด้านเกษตรนะครับเช่นอะไรโครงการเกษตรแปลงใหญ่ร่วมรัฐเอกชนเนี่ยคือใช้สี่แสนล้านครับ
ครับ ครับ เออ ครับ เออ
โครงการขยายผลการจัดการฟาร์มโรงเรือนอัจฉริยะนะครับอ่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับครับ
ครับ เออ ครับอืม
แล้วก็ตัวนี้ที่ที่ผมแชร์ให้ดูเนี่ยนะครับก็คือตัวการจัดทำข้อเสนอโครงการพี่บ๊วยเห็นนะครับว่าคนที่จะเสนอโครงการคือส่วนราชการครับ
ครับ อืม ครับ
องค์กรมูลนิธิกองทุนหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนะให้จัดทำโครงการตามแบบฟอร์มที่กำหนดกรณีหน่วยงานองค์กรที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐครับจะต้องนำเสนอโครงการผ่านหน่วยงานรัฐเท่านั้น
เออ ครับ เออ
นะเช่นสหกรณ์ให้เสนอผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดรวบรวมอะไรต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าให้รวบรวมเสนอต่อคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการคือกปจครับเนี่ยครับ
เออ โอ้โห ครับอืม
ข้อเสนอนี้ต้องได้เห็นชอบจากประชาชนในพื้นที่ด้วยนะ
อา
และสอดคล้องกับแผนหมู่บ้านชุมชนแผนความต้องการอำเภอจังหวัดหน่วยราชการจังหวัดต้องพิจารณารวบรวมโครงการที่มีลักษณะเดียวกันและมีหลายพื้นที่ดำเนินการให้จัดทำรวมเป็นโครงการเดียวกันนะเช่นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนจังหวัดกอไก่มีพื้นที่ดำเนินการร่วมกี่หมู่บ้านนะคือรวมของระดับหมู่บ้านขึ้นมาเป็นของจังหวัดเลยเป็นแหล่งน้ำรวมแล้วก็เสนอไปเนี่ยครับอันแรก
ครับ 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 เออ ครับ อืม ครับ เออ
เสนอไปเสร็จไปไหนครับไปกรรมการกลั่นกรองระดับจังหวัดคือกบจนะครับเขาก็จะพิจารณากลั่นกรองตามศักยภาพปัญหาของพื้นที่และเป็นไปตามหลักเกณฑ์
อะฮะ ครับ เออ ครับ
do and don't นะ
ครับ
จำแนกประเด็นพัฒนาโครงการต่างๆตามแนวทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานตึ๊ดๆๆไปนะให้หน่วยงานของรัฐผู้เสนอโครงการรับประเด็นข้อสังเกตของที่ประชุมอันนี้ถ้ามีไปปรับปรุงโครงการแล้วก็เสนอกลับมาอีก
เออ อา ครับ ครับ
เสนอกลับมาอีกปุ๊บไปไหนครับเสนอไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
เออ ครับ
ส่งโครงการที่ผ่านกระบวนการตามข้อสอง
ครับ
มายังสภาพัฒน์ครับภายในวันศุกร์นี้
อา
<laughs> ไว้อีกสองวัน
อ๋อวันศุกร์นี้เออ ครับ <laughs>
อีกสองวันทำทันไหมครับนะครับ
เออเออนี่ไงถึงบอกว่ามันมันเป็น
อ่า ครับ
fast track ที่ต้องใช้วิธีการเปิดลิ้นชักแล้วก็ควักเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยชงขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามาไม่งั้นไม่ใครจะไปทันห้าห้ามิถุนา
ครับ ใช่ ครับหลังจากนั้นสภาพัฒน์ก็ทำเสนอประสานนะครับกลับมายังจังหวัดภายในวันพุธที่สิบมิถุนายนห้าวันครับก็จะเด้งกลับไปอีกนะครับเด้งกลับไปนะครับจังหวัดก็แจ้งความเห็นให้ส่วนราชการตามข้อหนึ่งเนี่ยครับ
เออ ครับ โอ้โห อ่ะฮะ ครับ
เอาไปปรับปรุงแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะกลับเข้ามาใหม่ปุ๊บส่วนราชการนำเสนอขึ้นมานะครับแล้วก็
ครับ เออ ครับ อืม
หน่วยงานของรัฐผู้เสนอโครงการปรับปรุงแล้วนะครับไปยังกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับกระทรวงรวบรวมโครงการทั้งหมดนะจำแนกเป็นภาพรวมประเทศเสนอรัฐมนตรีพิจารณากระทรวงส่งรายละเอียดที่ได้รับความเห็นชอบภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนครับ
ครับ ครับ เออ ครับ เออ ครับ
ก็พูดง่ายตั้งแต่สภาพัฒน์ส่งกลับไปยังจังหวัดสิบมิถุนายนนะครับ
เออ
คุณต้องผ่านเบอร์หนึ่งใหม่ใช่ไหมฮะผ่านเบอร์สองผ่านจังหวัดผ่านกระทรวงทั้งหมดต้องเสร็จภายในห้าวันครับพี่หมูพี่พี่บ๊วย
อืม อา ครับ
เป็นขั้นตอนการทำงานที่เร็วที่สุดในโลกครับ
ครับ ครับอืม
นะฮะสิบและสิบห้าเสร็จเลยนะนี่ยังไม่นับหยุดเสาร์อาทิตย์สิบสามกับสิบสี่
แล้ว เออ ใช่
เพราะฉะนั้น
อะ
สิบห้าเนี่ยต้องส่งไปแล้วนะครับส่งไปที่
เออ
รัฐมนตรีนะฮะเห็นชอบรัฐมนตรีแล้วก็จะส่งไปไหนนะครับส่งไปที่สสชพิจารณากลั่นกรองวันที่ยี่สิบสองครับอนุกรรมการกลั่นกรองภายในยี่สิบสี่และและเสนอผลการกลั่นกรองนะครับต่อคณะกรรมการเงินกู้เพื่อพิจารณาภายในวันที่สองกรกฎาคมและกรรมการชุดนี้ก็เสนอครม.ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมครับ
อา สสช สภาพัฒน์ เออ ครับ อืม อะฮะ ครับ ครับ เออ
อ่านี่คือขั้นตอนจะเอาไหมพี่บ๊วย
อ่าเราเราจะต้องติดตามดูว่ามันมันจะเป็นไปตามไทม์ไลน์นี้หรือเปล่า และถ้ามันไม่ไม่เป็นไปตามไทม์ไลน์นี้อะไรจะเกิดขึ้นใครจะต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าหรือว่า
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้ากำหนดไปเท่ๆเป็นไปได้ไม่เป็นไปไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ
ครับ
เราจะดูว่าปักหมุดว่าเจ็ดกรกฎาคมครม.จะต้องมีการทำคลอดโครงการที่จะใช้เงินสี่แสนล้านออกมาตามไทม์ไลน์นี้นะครับวันศุกร์นี้เราจะได้เห็นเบื้องต้นใช่ไหมอาจารย์ตามที่อาจารย์บอก
ครับ ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยววันศุกร์นี้พี่บ๊วยจะได้
เออ ครับ
ติดตามต่อได้เลย
อ่าฮะครับผม